ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
ได้ยิน
เพิ่งถึงวัดเหรอคะ
ใช่ว่าอะไรอ่ะ
ก็เขามาทวงยอดหนูเนี่ย
แล้วเธอจะให้พ่อทำไง เมื่อกี้ก็อยู่งานศพไปยืมเจ้าคณะภาคก็แล้วที่
เจ้าภาพเหรอคะ
เจ้าคณะภาคเจ้าภาพเลย ยืมมาแล้วเดี๋ยวโอนให้อะไรเธอจะให้พ่อทำไงครับมันช่วยกันคิดนะครับมันไม่ไหวแล้วมันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไรเงินติดตัวยังไม่มีอ่ะมีเงินเติมน้ำมันได้มา3,000ก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดแล้วแล้วจะไปหาอะไรคุยดีอีก3-4
ค่ะ
แสนเนี่ยมันประสาทแล้วไม่ใช่พ่อประสาทแต่พ่อก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้วหวยก็ไม่ถูกยืมกันเงินยืมกันหมดที่ยืมแล้ว
วันนี้เขาแจ้งไปแจ้งล่วงหน้าไปอ่ะเพราะยอดต่อไปพ่อพอจะหาล่วงหน้าไว้ได้ไหมอ่ะ
มันเนี่ยคุยเอาไงหน้าพ่อก็ไม่มีกะมีแต่มันหาไม่ครบหรอกแต่น้องแสนพอได้แต่ถ้า10 วันก็ได้ แกเล่นมาทุ่มกับพ่อคนเดียวหาคนเลยไม่ช่วยเลย มันก็ไม่ไหว มันไม่ใช่เศรษฐีนะแกนะมันไม่ใช่เศรษฐีหรอกพูดต้องพูดเรื่องจริงขอชีวิตก็พูดเลยเราไม่มีเงินเก็บ
ค่ะ
หนูแย่เขาทวงหนูพ่อก็พ่อไปทวงใครทำยังไม่ได้ยืมเงินวัดก็ไม่ได้อีกเหลืออีกกี่งวดตัวเนี่ย
นี่ไงที่ใบที่หนูส่งไปล่าสุดอ่ะ
เหลือที่น้ำไปฉีดดิ
ค่ะ วันงวดเนี้ยงวดที่สองของเดือน ธันวา
มีเดือนไหนอีกอะ
นั่นก็ของหกยอดสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
ก็หกยอดสุดท้ายก็หกยอดของเดือนธันวาเนี่ย หนูติ๊กไว้ถึงงวดที่สองอ่ะ
ชุดที่สองไอ้ที่แดงๆนะ
ใช่
แล้วเหลือกี่งวดอ่ะ
สี่
4 ก็ล้านหนึ่งใช่2 ล้าน
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม